ขายส้มตำพี่น้อง อืมสบายดีพี่น้องทุกคนเนาะมื้อนี้เขาก็อยู่ที่ตลาดนัดคลองถมหนองญาติ นี่เพิ่นขายชิ้นงัวเนาะเป็นสุดก็มี ย่างปลาหมึกพี่น้อง เป็นโตโตละสี่สิบบาท กำลังย่างฮ้อนๆเนาะ อาหารทะเลพี่น้อง กุ้งกุ้งหลายขนาดเลย มัน
มันครับ
มันสีม่วงบ่พอคะ
อันนี้สีม่วงครับ อันนี้สีเหลืองครับแครอท
อ๋อ จ้า มีแต่หน่วยงามๆเนาะ
ครับผม
โอ้หน่อไม้พี่น้อง ผักสะแงงผักคาอ้ามักบวบเพิ่นหน่วยใหญ่ขนาดเลย
ข้าวแกงก็ทำแต่ว่ามันค่ำแล้วนี่พี่เหมียว ไม่ทำนะ
มีนางมิ้มนำมีหังมิ้มนำ ขายผักพี่น้อง อืม ผักจ้าผักสดสด ก๋วยเตี๋ยวแห้งจ้า กล่องละยี่สิบบาท กระเทียมหอมพี่น้อง ขายสตรอเบอรี่เนาะ สตรอเบอรี่เด้อพี่น้องเด้อ
ตลาดมันตลาดมันหาโมงมันปิดได้นอกจากจะ
อืม ขนมกินเล่นเนาะอันนี้นี่ ปลาทูจ้า นี่มีมีปลาทูมันนะ
แวะก่อนได้จ้ะที่สวยเลย จานเล็กจานใหญ่ก็มี
แมลงทอด
นี่เป็นแมลงสดจ้า
จ้า อืม
มีแต่มันครับผม
ขายกล้วยทอดเนี่ย ขายดีเนาะ ปลาข้อใหญ่พี่น้อง
เอาไข่มดแดงปลาจ้า
อันนี้เพิ่นครัวให้เรียบร้อยแล้วเนาะ มันอย่างแม่ค้าไข่มดแดงบ่
จ้า
มีทั้งตรงทั้งบ่ตรง
กองละห้าสิบบาทค่ะ
จ้า กระเพาะปลาพี่น้องถุงละสามสิบบาท จ้า
กุ้งนี่ร้อยหนึงอันนี้สองร้อยโลนึง
ไก่พี่น้องไก่บ้านอือข้าวโพดใหญ่
ปลาทูจ้า
เพิ่น เพิ่นครัวให้กับมีแล้วเนาะ มีไข่มดแดง ไข่มดแดง ผักหวาน ส้มตำปลาเผา เป็นตาแซ่บเนาะ มะขามสีทอง
ราคาเดียว
หน่วยใหญ่ๆเลยเนาะหน่วยงามเนาะ
จ้า มดก็สวยๆเห็ดผักหวานแบบนี้ก็ห้าสิบนะจ๊ะ อันนี้เห็ดล้วนเห็ดอย่างเดียวแถมผักติ้ว
มีไข่มดแดง จานละห้าสิบบาท แมงแคงพี่น้อง อืม
ไปอย่าไปนั่งอายเพื่อนลุกขึ้น
มานั่งกิน อ้าวพี่น้องเห็ดบดเพิ่นงามขนาดเลย ปลูกผักหวาน ผักหวานเป็นกระสอบเลยเนาะแม่ค้า
ไม่จ้า
คนหลายได้อมื้อนี้คนหลายแฮงเด้อ
ได้ได้ทำได้นะคะ เขียดจะมีเขียดโม้มีเขียดน้อยค่ะเขียดที่คุยจ้ะเขียดที่คุย ถุงจักบาทเขียด ถุงละห้าสิบจ้า
ไส้มดแดง
สามเลือกดูก่อนได้นะคะ ชิมดูก่อนได้จ้า
จ้า ไข่โดนัทพี่น้องโดนัท อันนี้ไก่ทอด อาหารทะเลจ้า
ไก่ทอดไก่
เดี๋ยวนี้ชุดละห้าอืมจะบอกชุดละห้าสิบชุดละยี่ห้าแล้ว เอาห้าสิบได้ ได้แล้วนะคะ
อ๋อเอาชุดหนึ่งเหรอ อ๋อเอาได้แล้วอ๋อไม่ได้มองจะมองต่ำ
คน ลูกชิ้นพี่น้องลูกชิ้นปิ้ง
ตัวใดลูกชิ้นหมู ห้าบาท
ไข่ก็มีเด้อพี่น้องไข่สดสด มีอาหารญี่ปุ่นนำ ร้านนี้ขายผัก ปลาจ้ะพี่น้องปลาปลานิล มีทั้งหวกเนาะทั้งสากก็มี
หอยทอดผัดไทยค่ะ
แม่ค้ากำลังกินข้าว
ผัดไทยหอยทอดเลยจ้า
ผัดไทยหอยทอดห่อละยี่สิบบาท ปลาทูจ้า ป่นให้พร้อมเนาะ โอ้ย สีงามแท้ ปลาส้มจ้ะพี่น้องเป็นแผ่นก็มี หั่นให้เรียบร้อย เป็นแผ่นเป็นตัว แม่ค้ายิ้มหวาน โอ้มีปลาแดก ปลาแดกเป็นโตก็มีเนาะ
บาทเลยนะครับสิบบาททุกไม้เลยครับสับได้นะครับเลือกดูได้นะครับ
ปิ้งตับไม้ละสิบบาทสิบบาท กับข้าวจ้า มี โอ้กับข้าวหลายอย่าง มีทั้งยำก็มีเนาะไข่พะโล้ก็มี
ยากหยัง
โอ้ยพี่น้องผักหวานผักหวานเพิ่นงามๆนี่ ผูกเห็ดฟางดอกบักใหญ่นะ
เอาไส้มาหวะ
เออใส่มาก็มาให้เขา
ไส้มาก็ต้องมาแหละ
ไปเอาอยู่เฮือน ตอนเที่ยงข่อยมาฮอดทุกมื้ออยู่
เห็ดฟางจ้าพี่น้องเอาไปแกงเนาะแซ่บ มีมักถั่วกับมีมักถั่วให้ ข้าวของเพิ่นขายหลายขนาดพี่น้องเลย
เออมันเป็นเฮ็ดอยู่นี่เดี๋ยวนี้มันหันมันหมายว่าว่าเขียวเปียวจะมันไม่
มีทั้งส้มปลาจ้อม
มันใกล้มันยาก ค่ะ ค่ะน้องไม่ เบิ่งหน้ามันก็ฮู้จักอยู่แต่มันน่ะบ่ได้มันคนบ่มันมันสีเขียว
มีเนื้อแห้งน้ำ มาเบิ่งทางพี่พี่น้อง
เอาแก้นดำๆนะคะเดี๋ยวหวานอย่างน้อย
อันนี้กับข้าวถุงเนาะ ลาบปลาตอง สุกเรียบร้อย
ก่อนเดียวกูจะมาใหม่
เจ้าหันแล้วคนบอกให้จับแก๊บเหนียวเลย
นี่ นี่คือบรรยากาศตลาดคลองถมหนองญาติเด้อพี่น้อง มาเบิ่งปลาเคาะ
มาข้อค่ะ
ปลาเคาะแม่ค้า คั่วให้เรียบร้อยเนาะ
ค่ะค่ะคั่วให้เรียบร้อยค่ะ
ผักจ้าผักสดเห็ดฟางมีแต่ดอกใหญ่ๆ มื้อนี้วัน วันจันทร์นะคนหลายแฮงเลยพี่น้องเนี่ย เพิ่นมาซื้อกับข้าวกับน้ำเนาะ อันนี้ ปิ้งปลา ปิ้งกบก็มี เพิ่นปิ้งอยู่หลังร้านเนาะ จ้า กินเลยกินเลย <laughs> โตเกียวจ้า ขนม มีรางวัลที่หนึ่งก็มี ปลาเผากำลังเผาฮ้อนๆเลย อืม มักถั่วจ้ะพี่น้อง มักถั่วผักติ้ว ตับไก่ไม้ละสิบบาท ไม้ใหญ่เนาะ อันนี้ไก่หมุนพี่น้อง ไก่สิหมดแล้วขายดีขนาดเลย ไข่ลูกจ้า ไส้จ้ะพี่น้อง ไส้ตัน ไส้อ่อน หัวหมู ของแท้ต้องมีหัวเนาะ เพิ่นกำลังขายอยู่ หัวหมู ลิ้นหมูพี่น้อง ตับหมู ไส้ตัน ขายย่างต่อพี่น้อง
ไว้ไว้อยู่บ้าน
ป่นปลาทูบ่ไหมคะ
แจ่วเห็ดเฟืองค่ะ
อ๋อแจ่วเห็ดฟาง แจ่วเห็ดเฟือง
แจ่วเห็ดฟางใส่ปลาทู
อืม เป็นตาแซ่บเนาะ
แซ่บจ้า
ตับธรรมดา
แซ่บที่สุดในโลกเลย
แม่นบ่คะ
แม่นค่ะ ซีม
<laughs>
สแกนได้
ใส่ สิหอมๆเนาะ
หอมตั้งแต่จี้ใหม่ๆตำฮ้อนๆ
แม่น อันนี้โครงไก่พี่น้อง สับสับสับ มีทั้งปลาแห้งทั้งหนังเค็มเนาะ หนังเค็มเพิ่นมัดใหญ่ ไข่จ้าพี่น้อง มาทางนี้ก็จะเป็นเครื่องมือเนาะถ้วยจานของเล่น ด้านซ้ายมือก็จะมีเสื้อผ้าเนาะพี่น้อง โซนนี้จะเป็นเสื้อผ้าทั้งหมดเลย มีแต่ตัวงามๆเลย เสื้อผ้ามือสองสามตัวร้อย นี่ตัวละสี่สิบบาท
อันนี้สี่สิบสามตัวร้อยเดียวจ้ะ
ค่ะ
กางเกงก็สี่สิบ
อืม ย่างต่อพี่น้อง ตัวละสิบบาทบอนี่โอ้คือขายถูกแท้ งามงาม อันนี้ตัวละสามบาท ตัวละหกสิบเก้า โอ้ งามเลยพี่น้อง เป็นกางเกง โซนนี้จะเป็นเสื้อผ้าของเด็กน้อย พี่น้องเอ้ยมีแต่ตัวงามๆ ซื้อมาให้ลูกให้หลานใส่เนาะ
แต่จะมีสายรับ
แค่สี่วัน
อยากกินอะไรซื้อให้เลย
พี่น้องนี่คือบรรยากาศตลาดคลองถมหนองญาติของจังหวัดนครพนมเนาะ เสื้อผ้าหลายพี่น้องข้าวของก็หลาย สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้แหละเนาะพี่น้องเดี๋ยว เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องขอบคุณที่เข้ามาติดตามและรับชม